สวัสดีครับท่านสมาชิกเพจและผู้สนใจทุกท่านนะครับ สมาชิกเพจกลุ่มห้องเรียนไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ท่านผู้สนใจในการศึกษา อิเล็กทรอนิกส์นะ ในบทที่ 10 นี้ผมจะกล่าวถึงเรื่องของเครื่องขยายเสียงนะครับ ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 9 นี่ก็คือเกริ่นแล้วก็ ทฤษฎีหลักการของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะในส่วนของ บทนี้จะกล่าวถึงเรื่องของเครื่องขยายเสียงนะเครื่องขยายเสียงมีบทบาทกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนะแล้วก็เราคุ้นเคยกับเจ้าเครื่องขยายเสียงนี้เป็นอย่างดีนะเครื่องขยายเสียงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องเสียงระบบ ใหญ่ๆหรือว่า เครื่องเสียงรถเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงบ้านเดียวยังรวมไปถึงวิทยุทรานซิสเตอร์ขนาดเล็ก ที่มีเสียงออกมาได้หรือทีวี ทุกอย่างอุปกรณ์เครื่องใช้ ทุกอย่างที่มีเสียงให้เราได้ยิน นั่นก็หมายถึงว่าจะต้องมีเครื่องขยายเสียงอยู่ภายในนะเครื่องขยายเสียงทำงานยังไงเครื่องขยายเสียงมีกี่คลาสเครื่องขยายเสียงมีจุดการทำงานและ ข้อดีข้อเสียของแต่ละคลาสเป็นยังไงและแล้วก็ หลักการทำงานของเครื่องขยายเสียงเป็นยังไงนะในส่วนของบทความนี้ในบทนี้จะกล่าวถึงเรื่องนั้นเป็นอย่างยิ่งนะ ในส่วนของเกริ่นก่อนนะ เมื่อเรานำทรานซิสเตอร์ออกมาใช้งานนะคนทั่วไปเราจะรู้หน้าที่ของทรานซิสเตอร์นะว่ามันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในวิทยุโทรทัศน์แล้วก็เครื่องขยายเสียง ทั้งหน้าที่ของทรานซิสเตอร์นั้นเราสามารถเอาไปใช้งานเนี่ยนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามเราก็จะเป็นจุดชี้ได้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยประชาชนเห็นคุณประโยชน์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชัดๆกับเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้โดยเฉพาะวงจรขยายเสียงในบ้านเราจึงกลายเป็นเรื่องราวที่คนต่อหลายคนพยายามศึกษาค้นคว้าซึ่งมีทั้งช่างไฟฟ้าและช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือคนทั่วๆไปนะ เป็นศาสตร์และศิลป์อย่างเดียวนะไม่พอยังเป็น สิ่งที่น่าค้นคว้าน่าวิจัยน่าสรรหานะเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงนะ ผมถึงเน้นย้ำเลยว่า บทนี้สนุกสนานแน่นอนนะท่านเรียนไปสนุกสนานแน่นอนไปแน่นอนนั้น ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปดูวงการอิเล็กทรอนิกส์นะแหล่งสินค้าทางด้านนี้โดยเฉพาะบ้านหม้อเขตพระนครในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เป็นแหล่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดนะเราจะเห็นชุดประกอบสำเร็จและชุดประกอบ ทั่วไปชุดประกอบเองสำหรับวงจรขยายเสียงนะมีสถิติการขายเนี่ยล้ำหน้ากว่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะ การพัฒนาทางด้านเครื่องเสียงไม่ได้หยุดยั้ง อยู่แค่นั้นยังมีเทคนิคใหม่ๆทำให้เครื่องขยายเสียงนี่มีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยเครื่องขยายเสียงเนี่ยจะทำมาจากหลอดสุญญากาศนะในส่วนของหลอดสุญญากาศผมขอข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่า มันค่อนข้างยากแล้วก็อะไหล่หายาก <laughs> อะไหล่หายากไม่พอวงจรจัดวงจรก็ค่อนข้างอันตรายนะ ในส่วนของเครื่องขยายเสียงในบทความนี้จะกล่าวถึงเรื่องของเครื่องขยายเสียงที่อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบนะองค์ประกอบของเครื่องขยายเสียงเนี่ยมีอะไรบ้างนะ1 preamp นะ หรือวงจรขยายเตรียมสัญญาณนะ ว่าความกันชัดๆเลยคือวงจรขยายเตรียมสัญญาณ เพื่อให้สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมีขนาดเพียงพอที่จะทำให้วงจรภาคขยายกำลัง หรือระบบ PA เนี่ยทำงานได้เต็มที่ตามกำลังวัตต์ที่ออกแบบไว้นะและเนื่องจากว่าสัญญาณที่เข้ามาเนี่ยจาก Input แหล่งต่างๆเนี่ยมีความแรงเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องจัดขนาดสัญญาณที่ให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกันมากที่สุด นะแต่ถ้าสัญญาณที่เข้ามานั้นมีความแรงอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องผ่านวงจร preamp แต่อย่างใดนะ วงจรขยายขั้นต้นหรือว่า preamp ในส่วนของ ระบบเครื่องขยายเสียงในส่วนแรกนะต่อไปก็คือ Tone Control นะ เป็นวงจรที่ใช้สำหรับยกระดับเสียงให้มีออกมาเนี่ยคุณภาพเสียงที่เหมาะกับการรับฟังนะ มากที่สุด เพราะว่าโดยวงจรขยายที่ใช้ทรานซิสเตอร์หรือ IC ส่วนใหญ่นั้น ส่วนใหญ่จะตอบสนองความถี่เสียงกลางได้ดีที่สุดนะ วงจร tone control นี้จึงจำเป็นต้องเข้ามาเพื่อยกระดับคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้น วงจร tone control ที่สามารถปรับรายละเอียดในเรื่องของความถี่ในแต่ละช่วง และให้ผลครอบคลุม ทุกย่านความถี่ได้มากนั้น เราเรียกว่าวงจร equalizer นะท่านอาจจะเคยเห็นวงจร equalizer หรือว่าเครื่อง equalizer เนี่ยในลักษณะของสไลด์เลื่อนขึ้นลงฮะสไลด์เคลื่อนขึ้นลงที่เป็นหลาย ๆ ตัวนะอาจจะ 10 ช่อง 20 ช่อง 30 ช่องอะไรพวกเนี้ย ก็คือจัดอยู่ในระดับของจัดอยู่ในหมวดของ tone control นะฮะ สุดท้ายตัวนี้เอง ตัวนี้สำคัญที่สุดก็คือภาคขยายกำลังหรือ power amp นะ power amp นะ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกถึงกำลังหลักของวงจรนะในบางครั้งเราอาจจะเรียกวงจร ภาคนี้ว่า main amp นะบางทีเราเรียกว่า main amp หรือว่าภาคขยายสุดท้ายนะภาคขยายกำลังนะ ภาคนี้เองจะเป็นตัวบอกว่ากำลังของเครื่องเสียงนั้นมีกำลังกี่วัตต์นะ ทรานซิสเตอร์ที่ใช้ในภาคสุดท้ายหรือ stage สุดท้ายจะเป็นทรานซิสเตอร์ power นะถ้าเป็น IC ก็เป็น IC power ถ้าเป็น FET ก็เป็น power MOSFET นะ ซึ่งสามารถทนกระแสได้สูงและให้กำลังขยายสูงด้วยเช่นกันนะอันนี้ก็คือเป็น block diagram นะในรูปที่ 10.1 นะเป็น block diagram ของระบบเครื่องขยายเสียงนะ ซึ่งภายใน block diagram เนี่ย อาจจะอยู่ใน power amp 1 ตัว ซึ่งมี preamp มี tone control ปรับแต่งเสียงนะเป็น volume ปรับเบสกลางแหลมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ภาคขยายสุดท้ายหรือ power amp อยู่นี่ แล้วก็ต่อลำโพง ในเครื่องขยายเสียงรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีลูกเล่นเยอะ อาจจะเป็น Bluetooth MP3 Flash Drive แล้วก็อุปกรณ์ Input อื่นๆ ที่สามารถรับสัญญาณได้มากขึ้น นี่ก็คือ Input I/P ฮะ แล้วก็ Output ก็คือ Speaker หรือลำโพงนั่นเองนะ นี่คือ block diagram การทำงานของเครื่องขยายเสียง ในส่วนของ Tone Control เราก็จะมีปรับแต่งเสียงอาจจะเป็น Equalizer แทรกเข้าไปแล้วก็แล้วแต่ระบบเครื่องเสียงการจัดงานแต่ว่าองค์ประกอบขั้นต้นนะ ที่จะต้องมีก็คือ preamp Tone Control แล้วก็ภาคขยายเสียงสุดท้ายนะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อหลักๆ อีกหัวข้อหนึ่งนะ เรื่องของคลาสนะคลาสการขยายนะการขยายนี่แบ่งออกเป็นคลาสต่างๆนะคลาสนี่ก็คือจุดการทำงานนะ <coughs> ขออภัยนะขออภัย จุดการทำงานของวงจรขยายเสียงเนี่ยมันก็แบ่งเป็นจุดได้หลายจุดนะจุดการทำงานแบบต่างๆนะเรามาดูคำนิยามมันคลาสการขยายเป็นวิธีการแบ่งระดับชั้นของวงจรขยายตามจุดการทำงานของทรานซิสเตอร์อย่างที่ผมบอกไปนะเวลาที่เราออกแบบวงจรขยายเราจำเป็นต้องหาจุดการทำงานนะหรือ operating point หรือว่าจุด Q ในเอกสารนี้จะระบุเลยว่าเป็นจุด Q ฮะของทรานซิสเตอร์ออกมาเสียก่อนนะซึ่งจะสามารถหาได้โดยอาศัยเส้น load line นะเส้น load line จะเป็นกราฟนะที่แสดงการทำงานนะหรือเส้นแสดงการทำงานของทรานซิสเตอร์อ่ะอย่างที่บอกไปฮะอันระบุมาจากคู่มือของทรานซิสเตอร์เบอร์นั้นๆอยู่ที่การออกแบบนะคลาสเรามาดูวงจรขยายคลาสต่างๆกัน เราเริ่มจากคลาส A นะคลาส A Amplify นะเราจะกำหนดให้จุดการทำงานของคลาสนี้อยู่กึ่งกลางเส้น load line พอดี เพื่อให้สัญญาณ Input ถูกขยายได้ทั้งช่วงบวกและช่วงลบเนี่ยได้เท่าๆกันนะอย่างไรก็แล้วแต่อัตราขยายของวงจรนี้เมื่อเราใช้คลาสนี้จะน้อยจะต่ำถ้าเราให้สัญญาณ Input ที่มีความแรงมากเกินไปจะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเกิดการอิ่มตัวแล้วก็การ cut off นะก็คือหยุดการทำงานของมันนะสัญญาณที่ออกมาเนี่ยจึงโดนคลิปนะเมื่อ Input แรงเกินพิกัดคลิปนี่คือหมายถึงว่าโดนตัดยอดนะคลิปตัดยอดตัดปลายทำให้สัญญาณเนี่ยมันเพี้ยนนะเสียงมันเพี้ยนนะเวลาที่เราออกแบบนั้นเราจะออกแบบให้แรงเคลื่อนระหว่าง collector กับ emitter เนี่ยให้มีลักษณะครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายนะจึงจะทำให้ทรานซิสเตอร์นั้นทำงานแล้วสามารถสัญญาณเนี่ยสวิงไปทางบวกและลบเนี่ยเท่าๆกันนะเรามาดูกราฟ load line ของวงจรขยายแบบ class A นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทุกๆคลาสนะที่รวมกันนะ A B AB แล้วก็ C นะหลักๆเลยก็คือ A นะอย่างที่อธิบายไปนะในส่วนของ class A เส้น load line ก็คือช่วงนี้ถูกไหมฮะช่วงการทำงานในส่วนของกราฟเส้นตั้งเราจะให้เป็น IC ส่วนของเส้นนอนจะเป็น VCE ฮะ voltage ที่คร่อมระหว่าง C กับ E นะในส่วนของจุดการทำงานจะอยู่กึ่งหนึ่งของเส้น load line ทั้งหมดนะ Input เข้า Output ออกแรงกว่าถูกไหมจุดการทำงานนะเริ่มต้นปึ๊บนะสัญญาณออกครบ1 cycle ก็คือ 1 สัญญาณเสียงนะอันนี้ก็คือสัญญาณเสียงเข้าออกนะ class A จะอยู่กึ่งกลางพอดีคือจุด Q นะจุดการทำงานนะจุดการทำงานอยู่ตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายอย่างที่บอกไปนะครึ่งหนึ่งของแรงจ่าย ในส่วนของ collector กับ emitter เนี่ยก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่งของแรงจ่าย <coughs> ข้อดีของมันก็คือตัวเนี้ย สภาวะที่พร้อมทำงาน จะอยู่ในช่วงสภาวะที่พร้อมทำงาน เพราะว่าเส้น load line เนี่ยสภาวะที่พร้อมทำงานเนี่ยจะอยู่ช่วงกลางๆนะ จริงๆก็คือพร้อมทำงานทั้งหมดแหละเส้นทั้งหมดเนี่ยเส้นที่ถูกขีดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราร่างแบบจากการทำงานนะ ก็คืออยู่ช่วงนี้พอดีนะ ช่วงการทำงานของมันก็คือจะเป็นช่วงนี้นะ สภาวะที่การทำงานพร้อมทุกสถานการณ์นะถ้าเป็นขยายคลาส A ก็คือเหมือนทหารรบออกปฏิบัติการนะ พร้อมซุ่มโจมตีซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆนะกำลังพลมี 1,000 นายก็ไปประจำการทั้งหมดเลยนะทุกๆนายพร้อมที่จะทำงาน ตรงไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในจุดกึ่งกลางเนี่ยเมื่อมีสัญญาณปุ๊บ สัญญาณออกต้องออกทันทีนะเหมือนมีคำสั่งมาปุ๊บ ทหารที่เข้าประจำการจะต้องออกรบทันทีทำงานทันทีนะนี่ก็เหมือนกับวงจรขยายคลาส A นะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกำลังพลที่ซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆนะ อันนี้ก็คือคลาส A นะ ข้อดีของมันก็มีข้อเสียของมันก็มีเดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังนะ คลาส B วงจรขยายคลาส A ไปแล้วต้องมีคลาส B คลาส B Amplify ตรงนี้เราจะตั้งจุดการทำงานเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่ง cut off พอดีนะสัญญาณที่เข้ามาทาง Input เนี่ย จึงถูกขยายออกมาเพียงเฟสเดียว อีกเฟสเนี่ยจะถูกตัดทิ้งอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้น เช่นทรานซิสเตอร์ NPN เนี่ยขยายได้ช่วงเฟสบวกอย่างเดียว ในขณะที่ PNP เนี่ยขยายได้ช่วงเฟสลบอย่างเดียวนะ ทำไมถึงเป็นเฟสลบเพราะนี่ไงครับ N จำว่า N อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลบนะมันทำงานช่วงลบถ้าเป็น N P NPN P อยู่ตรงกลางเนี่ยขยายได้ช่วงบวกนะฮะ เอาผู้ที่ออกมาจึงเกิดอาการเพี้ยนแต่สามารถขยายสัญญาณที่มีขนาดใหญ่ได้นะเราจึงจำเป็นเราจึงนิยมใช้ในวงจรขยายกำลังหรือว่าระบบ PA เนี่ยเพื่อลดปัญหาในการเพี้ยนของสัญญาณเราจึงต้องขยายใช้วงจรขยายแบบ push pull นะ push pull โดยใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ย2ตัวทำงานร่วมกันก็คือทำงาน PNP กับ NPN NPN เนี่ยขยายช่วงบวกนะ PNP ขยายช่วงลบเอามาต่อกันสัญญาณเนี่ยเอามาต่อกันตัวนี้ทำหน้าที่ขยายช่วงบวก พอช่วงลบมาปุ๊บตัวนี้ทำงานนะ โดยใช้ทรานซิสเตอร์2ตัวทำงานร่วมกันนะเพื่อให้ผลัดการทำงานตัวละครึ่ง cycle นะเดี๋ยวเรามาดูกราฟ load line ของ class B นะ class B input เข้า มาช่วงบวก ช่วงการทำงานอยู่จุด cut off อยู่จุดล่างพอดี ช่วงการทำงานของจุด การทำงานเหมือนอย่างถ้าอย่าง class A นี่คือจุดทำงานทั้งหมดก็คืออยู่บนกราฟ load line ทั้งหมด อันนี้ก็คือกราฟ load line ก็เหมือนกับ class A เขียนเหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดทำงานเนี่ยจะอยู่เริ่มต้นที่จุด cut off จุดที่กระแสเนี่ยมันไม่ไหลถูกไหมครับกระแสนี่เป็นศูนย์นะ ตรงนี้คือศูนย์ถูกไหมครับ แต่โวลต์มันมีนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงบวกมาปุ๊บขยายแต่ช่วงลบเนี่ยมันไม่ขยาย ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์แบบ NPN นะ ถูกไหมครับถ้าเป็น NPN เนี่ยขยายช่วงบวกอย่างเดียวนะ เราจึงจำเป็นต้องใช้ ทรานซิสเตอร์ที่เป็น 2 แบบเนี่ย NPN ขยายช่วงนี้NPN ขยายช่วงนี้ PNP ขยายช่วงนี้ รับช่วงต่อกันนะ ข้อดีของ class B คือมันไม่เปลืองกระแสนะ มันไม่เปลืองกระแส เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีกระแสไหลถูกไหมครับกระแสช่วงทำงานเนี่ยมันไม่มีกระแสไหลนะต่างจาก class A อ่ะ class A ก็คือ ช่วงการทำงานเนี่ยจุดเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันมีกระแสไหลใช่ไหมครับ มันมีไหลแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อย่าง class B นะ class A เนี่ยมันจะมีกระแสไหลแล้ว แรงดันก็มีถูกไหมครับ เนี่ยจุดตรงนี้นะจุด load line class A เนี่ย สถานะก็คือเหมือนทหารเนี่ยประจำการทุกจุดเลย พร้อมที่จะรบพอมีสัญญาณมาปุ๊บ รับคำสั่งไปออกรบทันทีได้ทันที class A เนี่ยข้อดีของมันก็คือขยายได้เต็มช่วง cycle ขยายได้เต็มช่วง cycle เพราะว่าจุดการทำงานยังอยู่บนเส้น load line ตรงนี้แต่ข้อเสียของมันคือมันมีกระแสไหลตลอด ไม่ว่า input จะเข้าหรือไม่เข้านะ input เข้าไม่เข้ากระแสไหลตลอด มันก็เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บ มันก็ร้อนมากกว่าปกตินะแทนที่มันจะแบบ input ไม่มากระแสถึงจะไหลอ่ะ input ไม่มากระแสต้องเงียบสงบอยู่ ทางจาก class B input ยังไม่มากระแสมันยังไม่ไหลถูกไหมกระแสยังเป็นศูนย์อยู่นะกราฟยังไม่ขึ้น แต่โวลต์มันมีแล้วโวลต์มีรอละ ถ้ามันมี input มาเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มขยายนะ ข้อดีของ class B ก็คือกระแสมันจะไม่ไหลช่วงที่มันยังไม่ทำงานนะยังไม่มีสัญญาณเข้านะ ถ้ามีสัญญาณเข้าถึงจะเริ่มขยายออกนะ แต่ข้อเสียมันก็คืออย่างที่บอกก็คือมันจะขยายแค่ช่วง cycle เดียวนะถ้าเป็น NPN ถ้าเป็น PNP ก็รับช่วง cycle นะ ความผิดเพี้ยนระหว่างรอยต่อเนี่ยผมก็ข้ามไปนะ มันจะมี <coughs> ตัวนี้เป็นขยายของลักษณะของสัญญาณที่เป็นของ class B นะ เมื่อผลสัมฤทธิ์การขยายเสร็จปุ๊บ เกิดความเพี้ยนระหว่างรอยต่อช่วงการทำงานของ NPN ขยายช่วงบวกPNP รับช่วงต่อนะ PNP รับช่วงต่อ นะPNP รับช่วงต่อช่วงลบพอดีปุ๊บ รอยต่อระหว่าง เนี่ยถ้าเราขยายดูอะ รอยต่อระหว่างช่วง cycle บวกกับลบเนี่ยมันจะไม่ได้สนิทกัน 100%มันจะมีช่วงที่มันเหลื่อมกันอยู่นะ เนี่ยช่วงที่มันเหลื่อมกันอยู่นะมันไม่ได้ตรงลงศูนย์พอดีนะ ช่วงที่มันเหลื่อมตรงนี้แหละเขาเรียกว่าความเพี้ยนลักษณะความเพี้ยนเขาเรียกว่าความเพี้ยน crossover distortion นะช่วงที่มันเป็นความเพี้ยนนะ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการขยาย class B นะ ข้อเสียของมันก็มีแค่นี้นะ ต่อมาก็คือ วงจรขยายแบบ class AB เป็นวงจรที่เราใช้กันเยอะที่สุด เรายังใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ก็คือเอาข้อดีของ class A มาใช้ เอาข้อดีของ class B มาใช้ จุดการทำงานจึง ไม่ได้อยู่ ที่จุด cut off แต่จะเลยจากจุด cut off ขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงจุดที่เป็นจุด ทำงานจุด Q ของ class A ฮะถ้าเป็น AB ก็จะเป็นสูงกว่า cut off จุดการทำงานจะสูงกว่า cut off แต่ไม่เท่ากับ class A นะ เนี่ยจุดการทำงานของวงจร class A จะอยู่ระหว่างวงจรขยาย class AB จะอยู่ระหว่างวงจรขยาย class A และ class B นะคือสัญญาณจะถูกขยายทั้งสองช่วง แต่ว่า ยอดคลื่นช่วงหนึ่งจะถูกขลิบเนื่องจากทรานซิสเตอร์เนี่ยจะเข้าสู่สภาวะ cut off ก่อนนะ ขนาดของสัญญาณเนี่ยเมื่อขยายออกมาจึงอยู่ระหว่าง class A กับ class B นะเหมาะที่จะใช้กับวงจรขยายกำลังหรือ power amp เนี่ยซึ่งเวลาทำงานเนี่ยจะต้องใช้ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวทำงานร่วมกันจึงจะได้คุณภาพดีอ่ะมันคล้ายๆกับ class B แหละ แต่เลื่อนจุดการทำงานเนี่ย จากจุด cut off เนี่ยสูงขึ้นมานิดนึง นะในส่วนของกราฟ load line ของ AB นะจะสูงขึ้นมานิดนึงนะ พร้อมเมื่อไหร่ก็สัญญาณก็ออกมานั้นนะจะเลี้ยงกระแสไว้ส่วนหนึ่งจะไม่มากเท่า class A นะ class A กระแสเลี้ยงเยอะกว่านะถ้าดูจากกราฟนะ สุดท้ายครับวงจรขยายแบบ class C นะวงจรขยาย class C เป็นยังไงนะจุดการทำงานนี้จะต่ำนะจะเลยจุด cut off ลงไปเลยนะ สัญญาณที่เข้าทาง Input เนี่ยจะต้องมีความแรงพอที่จะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยจะรับรู้กระแสหรือว่า conduct เนี่ยเสียก่อนทรานซิสเตอร์จึงจะทำงาน วงจรขยายคลาสนี้จึงขยายได้เพียงปลายคลื่นของสัญญาณเพียงเฟสเดียวเท่านั้นนะ จะทำให้เกิดความเพี้ยนสูงที่สุดนะวงจรขยายคลาสนี้ไม่เหมาะที่จะทำไว้สร้างฟังเสียง แต่อาจจะเหมาะที่จะทำให้มีกำลังวัตต์สูงๆเพราะว่าเราสามารถป้อนความแรงของสัญญาณ input เนี่ยให้มีความแรงได้นะเรามาดูกราฟ load line ของ class C เราจะเห็นได้ว่าจุดการทำงานเนี่ยมันต่ำลงมาจาก cut off นะ กระแสเป็นศูนย์ไม่พอคือเผลอติดลบอีกต่างหากนะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะสัญญาณเข้าปุ๊บถึงจะขยายออกจะขยายได้ช่วง <coughs> ขออภัยขยายได้ช่วงบางส่วนของสัญญาณนะ โอเค ที่เห็นเลยก็คือ class C เนี่ยจะใช้ในวงจรขยายพวก คลื่นเครื่องส่งวิทยุนะแล้วก็วงจร ที่จะใช้ แยกสัญญาณ sync ในวงจรเครื่องรับโทรทัศน์นะที่จะต้องให้ Input เนี่ยมีความแรงถึงระดับหนึ่งมันถึงจะทำงานนะ นี่คือการนำไปใช้ ส่วนของคลาสการขยายก็จะเป็นลักษณะของกราฟ load line ตามที่อธิบายมาทั้ง 4 แบบนะทั้ง 4 คลาส ส่วนวงจรขยาย คลาสอื่นๆนะก็คือถูกนำไปพัฒนาต่อยอดนะจากคลาส ตั้งต้นนะก็คือ A B AB แล้วก็คลาส C นะวงจรขยายเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคลาส D คลาส G คลาส H คลาส I อะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นเทคโนโลยีการขยายที่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ จะเป็นลักษณะการนำเอา เทคโนโลยีของการสุ่มสัญญาณ การ sampling สัญญาณ อันนี้เป็นเรื่องของ ดิจิตอลผมก็จะกล่าวถึงในครั้งต่อไปหรือโอกาสหน้านะในส่วนของวงจรขยาย class D จะเป็นลักษณะการสุ่มสัญญาณการขยายนะ class D ก็เป็นอะไรที่น่าเล่น ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะ ผมก็เล่นมาทุกๆขยายทุกๆคลาสแหละแล้วก็ สามารถอธิบายให้ท่านฟังได้ตามเอกสารตำราแล้วก็ความรู้ที่มีอยู่นะในส่วนของ บทความเรื่องเครื่องขยายเสียงแล้วก็คลาสนะในส่วนของ part 1นี้ขอจบการบรรยายก่อนนะในส่วนของ part 2จะกล่าวในถึงเรื่องของวงจรแบบ push pull นะวงจรขยายแบบ push pull ตามที่อธิบายไปตอนแรกนะเป็นยังไงเนาะ push ก็คือผลัก pull ก็คือดึงนะอันนี้เราจะกล่าวถึงใน part 2นะในส่วนของ part แรกผมขอจบการบรรยายก่อนนะครับ สวัสดีครับ